อ่ะ มากันครบรอบแล้วเนาะ งานวัด แหมสองอาทิตย์ตั้งหน้านี่นะ แม่หลวงจะฮื้อผู้ช่วยกับน้องแจมเป็นเก้าดูแลเรื่องอาหารการกินเรื่องแขกเนอะ
ได้เลยเจ้าแม่หลวงเดี๋ยวเจ้าจัดการฮือเจ้า
เมานะแม่หลวง ผู้ช่วยใบเนี้ย ผู้ช่วยใบยากเนี่ยการกับคนหน้ายังใจยัง
เพราะ หน้าอย่างจะอย่างอุ้ยหมายความว่าได
ก็หมายความตามที่อู้นะกะ
ก็ตามที่อู้นี่มันคืออย่างอ่ะกูว่ามาเหรอ
เนี่ยอย่างอ่ะก็หูอยู่แก่ใจกับพี่แจม
หัวอย่างหัวอย่างก็อู้มาแหละ มาแป่งปากบึนใส่นี่เหรอ
โอ้ เอาเลยมึง ยังกันสองคนเนี่ยฮะ นี่อย่างกันเนี่ย ฮะผู้ช่วยน้องแจม มีอย่างกันแล้วว่ามาเหรอ
เจ้าไปอยากอู้นะแม่หลวงค้านปากแม่หลวงก็ถามตัวการเอาคนเดียวเตอะ
แม่หลวง ก็พี่แจมมัน มามีแล้วแม่หลวง วันนี้เลิกประชุมก่อนเตอะ ผู้ช่วยว่าเลิกให้บดีละ
ใครกันแน่ที่บอก แม่หลวงเจ้าไปก่อนเนอะ
เอออันเจ้าปิกก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้าแม่หลวง
น้องบีม ตัวหู้ก็ว่าเขาสองคนนั่นน่ะเนี่ยอย่างกัน
หอมดอง ใส่พริก นี่ นี่แซ่บ บีมบีมบีมเอามะนาวบีบพี่กระหมอ เหมาะเหมาะ หอมซอซอต้า เนี่ยถ้ามะนาวถ้าหมักคุ้มนะไปเอาหลังบ้านพี่ฮันเนอร์ งั้นสามเกาก่อนได้เปรียบเด็ดมาเลย เลี้ยงคนเนี่ยต้องย่ากี่ลำลำยำงุนเส้นเลี้ยงกันหลายๆเหมาะ อ๋อใส่ชิ้นหมูนี่นี่เนาะเหมาะเหมาะเนี่ย โด โหโห เกินไปไหม มันเกินไปไหม มามามา งุ้นเส้นมางุ้นเส้นมาเออมามามา
อุ้ยหอมสอดส้อดนะ
อู เอาใส่ ใส่เข้าไป
เอออ่ะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนโกนก่อนโกน
เออน้ำลายปูแต่ผู้ช่วย
เหมาะเหมาะเหมาะอ่ะเอาครัวลงเอาครัวลง
อืมอยากเหรอ เอออ่ะเอาฮะเลยเด้อ
หาเลยหาเลยนั่น ใส่ใส่ใส่ลงมาใส่ลงมาเสียงเสียงเออนั่นพักมา อ้าว
นี่เหรอ
มาใส่มาใส่มาพอ
เอาเลยยำ อุ้ยหอมมะนาวถ้าส้มปากน้ำลายปูขนาดแบบนี้
ยำงุ้นเส้นงุ้นใจ อ๋อดูพี่แจมดู
อุ้
จิ้นหม
ยู
เอ่ยกุ้งแห้งปะเบอเบอร์เต็มนี่นักขนาดครัววันนี้เนี่ย
อืม อุ้ยได้ละกะได้ละกะจิ้มบ่
อ่ะจิ้มพอจิ้มพอจิ้มพอ
เอออ่ะอ่ะอ่ะ
อ่าเอออ่ะจิ้มพอจิ้มพอนี่นะมีก็ครัวดีๆทั้งนั้นนะ
เออใส่หนักหนักเน้นเน้นฮัน
ไปได้ไปไหน
อืมมาไม่ใช่ได้ละได้ละได้ละอืม
เอ อ ไปแล้วเนาะดีละดีละเจ้าบ้านเฮ้ยได้กินอย่างลำๆดีๆกับเพื่อนพ้อง
อืม
เนาะโอ้ยเนี่ยเลี้ยงคน
แค่บุญกับซื้อความมาหนักเนาะ
นะนะนะเลี้ยงคนนะต้องเลี้ยงครัวดีๆนะว่าแต่ว่าดีเอาถุงมาเตยก่อน
เออ อันนี้ ไปพลาดได้อย่างไรนี่เนาะ เออ น้อยเดียวเอออ่ะ
ขอหน่อยขอหน่อยขอถุงแก้น
อืมอ่ะอ่ะอ่ะ
เอาไปน้อยเดียวบ่ได้ไปน้อยเดียวนะ
เออเนี้ย ปีจะบอกอย่างฮือแต่แต่นะปีเนี่ยแบบจะใครเอาไปแบบจะใครห่อใครปีกเนาะนี่เป็นตาตาหัวปีนะกาเนี่ยตื่นตีห้านะมาช่วยการวาดตั้งเมื่อเจ้าละคุณบอกว่าบรรดาครัวกินข้าวนะนี่ปิ๊กสลวดเป็นการปี้เนี่ยแตนตีนะมานั่งกินก็ผ่านเห็นนำแล้วเนาะเออเป็นการนั่งเฮาอ่ะได้มาห่อปีกไป ไม่เป็นการเฮาขนาดเออ
นะนะนะอย่างการนะพี่เจมส์เฮ้ยแต่แต่นะเอาขอถุงแก้น
ผมจะใครเอานะ อืม เอามาหน้าก็เห็นหน่อยนะเห็นหน่อยนะ
ขอถุงแก้นเอามาให้หน่อยหน่อยเนาะ
เห็นหน่อยเห็นหน่อยเอ็นดูมันมันเนี่ยการอิดเฮงประจายอ่ะมันจะเฮงนักหรอ
เปิ้นกับเจ๊ใครเอา เออนะ
อืม
นี่ก็จะไปฝากหลานที่บ้านเหมือนกันอยู่กับบ้านท่านเป่งหน้ามองซอกซอกบอกขึ้นมานะก็บะมาบะกล้ามาหน้าบะป้องคนเหีย เพราะว่ามากินข้าวด้วยกันวัดนี่ลูกวันนี้วัดปัญญากินเนาะมาช่วยการช่วยงานเปิ้นนี่บะกล้ามาอีวะเอาไปฝากมาน้อยเดียวนะ
น่ะ ได้กะ
เอาไปบัดนักหลานมันตัวน้อยมากินน้อยเดียวนะเจ๊หยัง อืม ไปน้อยเดียวขอหนังว้องนะพี่ เออ นี่
นี่ก็ขี้อายหัวปีน่ะ
นะ
ช่วยการเต็มตีอ่ะ
เอาถุงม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 าก่อน
อืมเอามาเผื่อละเอามาเผื่อละคนน้อยคนน้อย เอออ่ะอ่ะ
น้อยเดียวน้อยเดียว
อันนี้ของปีนี่ของปี
เอาไปบัดใจนัก
เออนี่ของปี
ว่าเดี๋ยวแบบปอเลี้ยงแขกเนาะ
อ่ะ เออ ฮะฮะเออน้อยเดียวไปเอาอย่างนั้นปะเลอะปะเลอะเออ
เอาไปน้อยเดียวเอาไปน้อยเดียว ดูอ่ะ
หืมนี่สุเขาฝีซื้อสิ้นมาใหม่
พี่แจม ยังมาเป็นคนขี้หลบอีล่ำเหลือฮะยำงูเส้นสองถุงบะเล่บะเล่น่ะไหนว่าจะแบกกับคนถุงและตัวยังเอาไปคนเดียวหมดเรื่องฮะขี้หลบแต่ขี้หลบว่าคนอย่างมันมีสัจจะอีน่ะ
โอ้ ใครกันแน่ตัวนั่นน่ะลักเอาไปกินบ้านคนเดียวตั้งสองถุงที่แต่งมันหน้าตอดคนอื่นคนอย่างบดีไม่บดีเหงา
ตัวนั้นนี่ใส่บดีลักขี้ลักไปขี้ลักบอดลักแบบผ้ากันเปิ้นเปิ้นเปิ้นลักไปอย่างไหนฮะขอถามกำเตอร์เอาไปอย่างเอาคืนมาเลยเนอะ
โอ้ ยทำโมผ้ากันเปื้อนมันจะหางามใครจะไปมาล่างหั่นซื้อคนเดียวงามเดี๋ยวนี้ก่อน
อ๋อพี่แจ๊ะ เนอะเนอะ ฮัลโหลแม่ เออไปมาเดี๋ยวนี้ แม่โทรมามาได้เนอะแม่โทรมาได้เนอะ
อะไรอะไรอะไรมาเลยแน่จริงก็มาเลยเอ้ยคนมันแน่จริง
อ๋อ เป็นว่าคดียำวุ้นเส้นอีเตอร์เนาะ แล้วตัวเหรอไอ้ตักปิกบ้านตัวเปิ่นก่อ
น้อยเดียวเจ้า
เน็ตเหมือนกันเนาะเฮาเนี่ย เอาเป็นหยัง วันผูกก่อนจะห้องประชุมแห่งไม่และไม่หลุดจัดการ อ๋อ วันนี้ก็มาพร้อมกันแล้วเนาะ กลุ่มแม่บ้าน ห้ามพิษหัวกันน้ำเนื้อวันนี้นะ อย่างไรก็ต้องประชุมเพื่อแล้ว ว่าแต่วันดี ทราบกินอย่างนั้นก็ อืมคิวแอ่งแอ่งไม่หลงว่านะ ตายเนอะเจ็บหัวหน่อยนะเจ้าก็ชอบพอเหรอ
เหม็นได้เหม็นว่าแม่หลวง จะล่างหมูตายไงก้า
โอ้ก็ได้มาเหม็นใบเหม็นบดอ่ะข้าใจเจ้ากันซ่อเหรอปะข้าใจไปขว้างเว้ย
อ๋อ เจ็บหัวเนอะอีนะ
โอ้ย ตั้งได้นี่
ไม่รู้ว่ามันซาบใกล้ๆเนี่ยต่ำเนี่ยนะ
พอเหรอ บนเอาบนเอาลายบนเอาพอแล้วข้ามไปพอแล้ว
ไอ้หยัง ไอ้หยัง คิวเอ็งเอ็ง
แกงบูด
แล้วมันเป็นของไผ่ดิ
อันนี้มัน ผ้ากันเปื้อนผู้ช่วยเป็นเจ๊กะ
ไหนไหนไหน
นี่นี่นี่เนี่ยเนี่ยแม่หนอ
เออแม่นแต่ฮะผ้ากับเพื่อนของผู้ช่วยการเสาะหาใจเหมือนไปเจมก็มันหายไปไหนอีวะ โอ้ แม่แม่หลวงแม่หลวงแต่ยำวุ้นเส้นเน่านี่มันใช่ของผู้ช่วยเน่า
ผู้ช่วย
พี่แจม เอาซ่อนทางใดดีอ่ะเขาจะหันใจน้ำเดี๋ยวนี้
นี่นี่นี่ผู้ช่วย โอยปืนนะไปเอาซุกไว้หูเขาน่ะ
โคเอาไว้ปืนขี้ดินอันใดๆเดี๋ยวหมามากล้าไปไงใดมาได้มาได้มาได้
แล้วจะเอาไว้ไหนอ่ะ
นี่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 เอาไว้บนคือนี่ฟังนี่รับตาคนดีมาเพ่มาเพ่มาเพ่ นี่ไว้บนคือนี่ไผ่บานแน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ช่วย
เนี่ย
เนี่ย พี่ว่าเอาผ้ากันเปื้อนตัวเนี่ยห่อไว้ปะเขาจะได้บาน
เออฉลาด
เออเออเออ
เดี๋ยวทอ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 
อ่ะ
ใส่ไว้ใส่ไว้
เออนี่เอาห่อไว้นี่เอาปีฝากตัวปีฝากตัว
เอออ่ะฝากไว้
เออนะ เก็บดีๆเก็บดีๆ
เออเดี๋ยวไปบนนี้กันเนอะ
เออได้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  เออ เนี่ย
เรียบร้อย
แล้วกำปิกบัดดีลืมเนาะ
บาลืมปีอย่าไปลืมมันผู้ช่วยความจำดีจะตาย
เออเอากระใส่ไปช่วยงานจะได้มัวไปเว้ย
ไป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 
แล้วตัวหู้ได้ไดว่าเป็นยำวุ้นเส้น แกงบูดแกงเน่าขนาดนี้แม่หลวงยังไม่ได้บอกเลยหู้ได้ยังไงว่าเป็นยำวุ้นเส้น อ๋อเป็นว่าจะอี กูเตือนที่แกงหายเนี่ย หัวหน้าแม่ครัวเนาะป้ากันตักเนาะ
พี่พี่แจม แกขอโทษ
อืมมาตันแล้วผู้ช่วยผีสะนาขนาดเขาสองคนนี่
โอ้ย
ปีว่านะวันนี้เอาบัลลอดแน่
โอ้ย แม่แม่หลวงแม่หลวงแม่หลวง ต่อไปอ่ะผู้ช่วยจะมาลักเก่งพริกบ้านมาแล้วผู้ช่วยจะมาย่ำแล้วเลิกเด็ดขาดเลยแม่หลวงจะมาย่าแล้ว
เฮ้ยแม่หลวงเจ้านะก็ขอสัญญาเลยว่าเจ้าจะลาออกจากวงการจีนหลอดหัวอย่างเด็ดขาดโอ้จะไปอย่างเจ้าเนอะเจ้าอายคือป้อน
เออแม่หลวงเนอะจะไปย่ากันเตอร์เนี่ยแม่หลวงกึดหาคุณงามความดีตีผู้ช่วยอ่ะช่วยการช่วยงานแม่หลวงพัฒนาหมู่บ้านเฮาอ่ะเนอะแม่หลวงเนอะจะไปอย่างกันเตอร์
เออแม่หลวงเนอะ
ขอโท ษ
ได้ อันวันนี้จะลงโทษสถานเบากันแล้วกัน ถือว่าเห็นแก่คุณงามความดี
แม่หลวงแต่กะ
แรกอะ
อืมอยู่แขนหน่อยเฮ้ย
โอ้ยโล่งอกโล่งใจโอ้ย
โห
ไอ้ยังอะแม่หลวง
โอ้
มานี่สู่เขาสองคนก่อนที่ไผ่จะเข้าผาแม่ครัวจะต้องทายหูบกับสัญญานี่และโพสเสียก่อนถึงจะเข้าได้
โห
โอ้แม่หลวงอันอันนี้นี่โทษสถานเบาแล้วกะ
โอ้
แม่นเนี่ยโทษสถานเบาเบาที่สุดแล้ว
โอ้ยแม่หลวงจะอี้นะซ้ำหน้าอายเหลือเก่าก่อนเนาะ
แม่น
หน้าองค์หน้าอายอย่าง
เอาอะอายเขาเปิดแม่หลวง
นี่แม่หลวงจะบอกไว้ฮื้อนะเจ้าภาพเนี่ยเปิ้นเลี้ยงเต็มตีเปิ้นจะขางกิน แต่ต้องรอฮื้อแคกะกินฮื้ออิ่มเหียก่อน สู่เขาได้ใครแกล่ำไปล่าบะล่านะตู้เจ้าได้กินน้ำแกงกับข้าวก็มีอ่ะ ทาย ผู้ช่วยมาก่อนคนแรก
อืม โอ้
มาถ่ายแล้วแม่หลวงจะมีรางวัลฮื้อบ่ถ้ากลัวบ่ได้ตักกะแกงอ่ะนี่เตรียมไว้ฮื้อแล้ว ห้าคูณแปดใส่ข้าวหกคูณเก้าใส่แกง ถ่ายหูบเซ็ตเอาถุงไปแต่ต้องสัญญาหลังจากแขกเมื่อบ้านหมดแล้วถึงตักปิกได้มาถ่าย
โอ้พี่แจมไปก่อนแล้ว
มาเอามาเอามา
อายหรือเปล่าอีเฮ้ยบะเดียวเนี่ยอย่างไรเนี่ยไปเลยไปเลยไปเลย
มายืนนี่ยืนนี่
แม่หลวงอ่ะ
มายืน
บุญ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 
นี่บังไปบังไปอืมนี่ ถ่ายเอา ยิ้มงามๆยิ้มงามๆเคิดมาตั้งนี้น้อยบังไปเคิดน้อยบังป้ายอ่ะมันหันบาทีเออนั่งหันหยุดก่อนนี่คือชัดเจนข้าพเจ้าขอสัญญาว่านี่อันนี้นี่อ่ะเอยิ้มนะไปแปลงหน้าแห่ตาแห่อย่างน่ะยิ้ม อ่าน้องแจมไป
โอ้ โอ
เอา
้
เอาไป
แม่หลวงอ่ะอย่าไปเลยอ่ะมาเอามาได้กะ
อืมมันจะเป็นยังนี่พันธสัญญากันอ่ะ
ก่อนนะ
เออมันต้องแปลงหน้าเย่ตักยักเอายิ้ม ยิ้มหน่อยแปลงหน้าแห่ตาแห่อย่างหนึ่งสองสาม เออนี่อ่ะไปโพสเลยโพสเลย ไปโพสถึงเรียบร้อยแล้วก็มาเอาถุงแกงไปอ่ะ ถึงห้าคูณแปดหกคูณเก้าเอาไปไปเลย แล้วกลับเข้าไปได้ผาแม่ครัวเชิญค่ะที่ผาแม่ครัวเข้าไปตั้งในเลยมีหันหลายคนละไป
โอ้ โอ้
อาจจะไป
อายบ่เฮ้ย
ก่อนนะ อันน่ะ